สวัสดีค่ะเมียฝรั่งนะคะ Germany Variety มาอีกนะคะเอ่อมาอีกแล้วนะคะ ขวัญใจสายฝอต่างๆนะคะ หน่อยไม่ได้ทำเพจใน Facebook นะคะ เพื่อนๆหน่อยมีแค่ใน YouTube มี YouTube อย่างเดียวนะคะ คลิปนี้มาคุยนะคะ เป็นเมียฝรั่งสายฝอทำไมต้องทำงานไม่ทำงานได้ไหมสำหรับใครที่ไม่อยากทำงานอันนั้นก็เรื่องของคุณนะคะ คุณอยู่ดีกินดี มีเงินใช้จ่ายสุขสบายเรียบร้อยแล้ว อันนั้นก็โอเคนะคะ แต่สำหรับใครที่แบบอยู่ยังลำบากมากเลยนะคะ แต่ยังขี้เกียจตัวเป็นขนนี่ฝรั่งไม่โอเคนะคะ เพื่อนๆ คุณต้องคิดด้วยนะว่าค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนนั้นคุณแฟนของคุณสามีของคุณจ่ายอะไรไปบ้างนะคะ บางคนยังผ่อนอพาร์ตเมนต์อยู่ บางคนยังผ่อนบ้านอยู่ผ่อนรถอยู่นะคะ ไหนค่าไหนจะชาค่าใช้จ่ายลูก แล้วยังช่วยคุณส่งเงินไป support พ่อแม่ที่เมืองไทยอีก แล้วถ้าคุณไม่ยอมเรียนภาษาไม่ยอมหัดพูดให้มันได้ให้มันเก่งให้มันคล่องนะคะ เพื่อนๆ แล้วคุณก็ไม่ยอมหางานทำเป็นอะไรที่หนักมากนะคะ เพื่อนๆสำหรับสามีของคุณนั่นเองกับรายจ่ายที่ไปลงที่เขาอย่างเดียวนะคะ เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เกิดเป็นเมียฝรั่งนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นมาดามอย่างเดียวสำหรับใครที่เป็นมาดามก็ไม่ได้ว่านะคะอันนี้หน่อยพูดถึงว่าทำไมต้องทำงานนะคะ การทำงานหนึ่งเราได้ฝึกภาษาด้วยสองเราได้เข้าสังคมด้วยนะคะ ได้แต่งตัวสวยออกจากบ้านทุกวันนะคะ เพื่อนๆบางทีอยู่ในบ้านเอาไม่ได้ออกไปไหนก็ไม่ได้แต่งตัวนะคะ บางคนบอกว่า ฉันอยู่ในบ้านฉันก็แต่งตัวสวยได้แต่งตัวรอสามีฉันอันนั้นก็แล้วแต่นะคะ แต่เราหมายถึงว่าถ้าเราได้มีงานทำมีสังคมเพื่อนฝูง เจอฝรั่งเยอะเจอคนหลากหลายเชื้อชาตินะคะ แล้วก็มีเจอกับถ้าเราทำร้านอาหารเป็นพนักงานเสิร์ฟอะไรอย่างนี้เราก็ได้คุยพูดคุยกับลูกค้าคนที่มาใช้บริการอะไรอย่างเงี้ยอย่างหน่อยนี่เขารู้เลยว่าเรามาจากเอเชียพอเขาเห็นรอยยิ้มเราปุ๊บบอกว่าคุณเป็นคนไทยแน่เลยอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าหน่อยอยู่ในเยอรมนีเนี่ยนักท่องเที่ยวจากประเทศเยอรมนีไปเที่ยวประเทศไทยเยอะมากนะคะ ประเทศไทยเป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ เราได้เงินจากการท่องเที่ยวปีหนึ่งนะคะ ตอนที่สมัยบูมบูมที่ไม่เกี่ยวกับโรคระบาดนะคะ เพื่อนๆปีหนึ่งนี่เป็นแสนล้านเลยนะคะ ธุรกิจจากการท่องเที่ยวเนี่ยมีนักท่องเที่ยวไป สี่สิบ ล้านคนเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วประเทศไทยเราไม่ได้เป็นประเทศอุตสาหกรรม เราเป็นประเทศเกษตรกรรม แต่เราโชคดีในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยมีทะเลสวยนะคะ คนไทยยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ เท่านั้นไม่พออาหารไทยอร่อยดังไปทั่วโลกนะคะ สตรีทฟู้ดนี่ก็ดังมากเลยนะคะในประเทศไทยเพื่อนๆไปดู คลิปของชาวต่างชาติก็ได้ว่าเขารีวิวนะคะ ร้านอาหารสตรีทฟู้ดตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอุ้ยฝรั่งรีวิวเพียบเลยนะคะ เพื่อนๆเพราะฉะนั้นประเทศไทยนั้นโด่งดังมากนะคะ เราได้รายได้จากการท่องเที่ยวนั่นเอง ทีนี้มาพูดว่าทำไมเมียฝรั่งนะคะ สายฝอต้องทำงานหนึ่งอย่างที่หน่อยบุกพูดไปเมื่อตอนต้นแล้วนะคะ ว่าเออเป็นการฝึกภาษาไปในตัวมีได้ได้เข้าสังคม ได้เห็นคนหลากหลายเชื้อชาติที่เขามาทำงานร่วมกันด้วยกันนะคะ เพื่อนๆเอาได้แต่งตัวสวยหน้าตาไม่สวยได้พัฒนาการแต่งตัวได้พัฒนาบุคลิกภาพของเราด้วยนะคะ เมื่อก่อนที่หน่อยมาอยู่เยอรมันใหม่ๆ เรามาจากเมืองร้อนเราแต่งตัวอีกอย่างหนึ่งพอเรามาอยู่เมืองหนาวเราจะรู้วิธีการแต่งตัวอย่างหนึ่งว่าเขาจะใส่รองเท้าส้นสูงตอนไหนใส่บูทตอนไหนมันคู่กับอะไรมันเข้ากับอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเราจะใส่เสื้อแขนยาวหรือเราจะแต่งตัวเสื้อโค้ทเสื้ออะไรจะใส่ยังไง มันจะเริ่มพัฒนาไปตามสภาพแวดล้อมที่เรามีนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นการทำงานมันทำให้เราได้เงินมาเป็นของตัวเอง ยิ่งถ้าเราไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายนะคะ เราก็เก็บเงินอย่างเดียวไปเลยนะคะ เพื่อนๆเงินที่เราหาได้เก็บไว้เที่ยว เก็บไว้ซื้อเครื่องประดับซื้อทองซื้ออะไรจะสะสมทองจะเล่นหุ้นจะซื้อฉลากอะไรก็แล้วแต่นะคะ เพื่อนๆในเมื่อเราหามาได้แล้วเราก็เก็บนะคะ ถ้าเราในกรณีที่ถ้าเราไม่ต้องช่วยแฟนออกค่าใช้จ่ายนะ เออแต่ถ้าเราต้องช่วยออกแฟนออกค่าใช้จ่ายเราก็ช่วยออกบ้างในส่วนที่ไม่มากจนเกินไปอะไรอย่างนี้ก็คือให้แฟนออกในส่วนที่มากเราออกในส่วนที่น้อยนั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณกำลังจะเลือกแฟนฝรั่งอยู่นะคะกำลังจะมาอยู่ต่างประเทศแล้วมานี่ลำบากมากเลยช่วยทุกอย่างแบบออกคนละครึ่งเลยอย่างนั้นก็เกินไปนะคะนะก็คิดให้ดีๆก่อนนะก่อนที่จะแต่งงานกับเขาคิดให้ดีๆเยอะว่าคุณมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างต่อเดือน ต่อเดือนเป็นยังไงบ้างคุณต้องจ่ายเท่าไหร่แล้วคุณมีหนี้สินไหมคุณ ต้องให้ฉันไปช่วยจ่ายอะไรบ้างคุยกันให้เสร็จคุยคุยกันให้ครบนะคะเพื่อนๆคุยกันให้หมดเลยก่อนที่จะแต่งงานมาก่อนที่จะมาบินมาอยู่กับเขาที่ต่างประเทศเพราะว่ามีเมียฝรั่งสายฝอหลายๆคู่เลย ไม่ประสบความสำเร็จในการแต่งงานนะคะอยู่กันยังไม่นานอยู่กันยังไม่ถึงสามปีเอายังมีปัญหาเรื่องวีซ่าบางทีก็โดนส่งกลับประเทศไทยอยู่ต่อไม่ได้นะคะบางมันมีปัญหาเยอะนะปัญหามันละเอียดอ่อนมากเลยนะคะเพื่อนๆปัญหาครอบครัวหรือในกรณีที่คุณแบบว่า แต่งงานกับฝรั่งแล้วฝรั่งไม่รับผิดชอบเอาไปอยู่บ้านบ้านพักหญิงอย่างเงี้ยนะคะรัฐบาลเลี้ยงดูเอาคุณยังมีลูกเล็กรัฐบาลเลี้ยงดูโอเครัฐบาลก็ส่งให้คุณไปเรียนภาษาจนจบตามหลักเกณฑ์ที่เขากำหนดให้คุณสามารถที่ออกไปหางานทำได้ไปหาจ่ายค่าเช่าห้องได้สามารถเลี้ยงดูลูกได้ตอนแรกๆรัฐบาลก็ช่วยเหลือนะคะพอคุณเริ่มมีงานทำเริ่มมีรายได้แล้วนะคะมีรายได้เป็นของตัวเองเริ่มยืนด้วยขาของตัวเองได้แล้วเนี่ยก็เลยเขาก็จะหักเงินกลับมาคืนนะคะว่าในแต่ละเดือนคุณสามารถจ่ายกลับรัฐบาลคืนเท่าไหร่ต่อเดือนเขาจะไม่ให้เราเดือดร้อนนะคะว่าเราจะสามารถจ่ายคืนให้เท่าไหร่อันนี้รัฐบาลไม่ได้ช่วยเหลือฟรีนะเขาจะช่วยเหลือฟรีในกรณีอีกกรณีหนึ่งมันมีหลายเคสค่ะเพื่อนๆส่วนมากแล้วก็เขาก็จะให้เรา จ่ายกลับคืนเมื่อเรายืนด้วยขาของตัวเองได้รัฐบาลของในต่างประเทศเขาถึงส่งเสริมว่าเมียฝรั่งที่มาที่เป็นชาวต่างชาติที่มาจากประเทศอะไรก็แล้วแต่คุณต้องเรียนภาษาก่อนนะคะเรียนภาษาในประเทศที่คุณพำนักอาศัยก่อนเลยภาษาสำคัญมากภาษาคือคือหนทางแห่งการพัฒนาชีวิตของคุณค่ะภาษาคือหนทางแห่งการพัฒนาชีวิตของคุณว่าคุณจะได้งานดีหรือไม่ดีนะคะก็อยู่ที่ว่าคุณเก่งภาษาขนาดไหน ถ้าน้องๆมาแต่งงานกับฝรั่งมาอยู่ต่างประเทศในช่วงที่อายุยังน้อยนะคะรีบเรียนสายอาชีพรีบเรียนสายอะไรเลยคะรีบเรียนภาษาแล้วก็ ไปสายอาชีพที่มันดีๆเลยค่ะเรียนให้จบไปเลยแล้วก็จะได้มีงานทำดีๆในวันใดวันหนึ่งในอนาคตข้างหน้าถ้าคุณมีปัญหากับแฟนคุณแฟนคุณเริ่มไม่ใส่ใจคุณแฟนคุณเริ่มไม่มาหาคุณแฟนคุณเริ่มเปลี่ยนไป ผู้หญิงจะมีความรู้สึกนะคะเพื่อนๆจะมีเซนส์ว่าเออมันมันไม่เหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ยตอนนั้นคุณจะได้พึ่งพาตัวเองได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นโอเคคุณมีเงินออมในบัญชีแล้วนะคุณมีเงินจำนวนหนึ่งสองกรณีที่แฟนคุณเตะคุณออกจากบ้านสมมุตินะเออหย่ากันแล้วไม่ได้อะไรเลยอย่างเงี้ยไม่ได้อะไรเลยก็คุณก็ยังมีงานทำแล้วก็มีเงินเดือนเป็นของตัวเองสามารถรับผิดชอบได้แล้วคนที่นี่นะคะคนในต่างประเทศทำไมเขาหย่ากันหรือเขาแยกกันอยู่เนี่ยทำไมเขาจะต้องมีแฟนมีคู่เร็วมากเลยนะคะเพื่อนๆเพราะอะไรหนึ่งความเหงาสองเขาอยากได้เพื่อนคู่แท้หรือคู่ชีวิตมาอยู่ด้วยกันใหม่มาเริ่มต้นชีวิตกันใหม่สองมาช่วยกันแชร์มาช่วยกันแชร์ชีวิตแชร์ค่าใช้จ่ายไปไหนด้วยกันเพราะว่าการที่เรามีเงินเดือนไม่มากและเราต้องมาจ่ายคนเดียวมันเป็นชีวิตที่ลำบากมากในเมืองนอกนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะเห็นว่า ผู้หญิงไทยบางคนนะคะสามีเสียชีวิตได้กินเงินแม่ม่ายได้กินเงินเกษียณสามีแล้วก็บวกกับเงินทำงานของตัวเองอีกเขาสามารถอยู่ได้อย่างสบายเลยนะคะแล้วบางทีเขามีเพื่อนชายคนใหม่เอาไปอยู่กับเพื่อนชายเงินที่เขาได้มานะคะเพื่อนๆอยู่อย่างสุขสบายเที่ยวอย่างสุขสบายเลยเพราะว่าเขามีงานทำที่รองรับรายได้ของเขาอยู่แล้วเอามีรายได้จากสามีที่เพิ่งเสียชีวิตอีกแต่ก็มีหลายกรณีที่สามีเสียชีวิตแล้วได้เงินเกษียณน้อยมากแทบจะไม่เหลือแล้วผู้หญิงไม่เคยทำงานเลยนะคะเรียนก็ไม่จบตามหลักสูตรที่รัฐบาลกำหนดแล้วไม่เคยทำงานเลยจะไปเริ่มต้นทำงานปุ๊บเริ่มเกิดความไม่มั่นใจในตัวเองนะคะเพื่อนๆแล้วก็ทีนี้โอ้ปัญหาเยอะเลยบางคนก็กลับเมืองไทยไปเลยไม่อยู่ที่นี่แล้วบางคนยังต้องอยู่ต่อเพราะลูกยังเล็กลูกยังเรียนสายอาชีพอยู่ก็ต้องอยู่เป็นเพื่อนลูกให้ลูกเรียนให้จบก่อนอันนี้แหละค่ะคือหน่อยที่มาพูดว่าทำไมต้องทำงานนะคะทำงานดีกว่าค่ะเพื่อนๆรู้จักคนเยอะแยะมากมายเลยในกรณีที่เราผิดหวังในชีวิตชีวิตคู่อะไรต่างๆเรามีทางเลือกเยอะค่ะการที่เรามีงานทำแล้วชีวิตมันมีคุณค่ามันมีรายได้ของตัวเองแล้วฝรั่งก็จะมองเราว่าเราเป็นผู้หญิงที่เก่งด้วยนะคะฝรั่งชอบคนขยันค่ะเพื่อนๆหน้าตานั้นเป็นรองแต่การขยันแล้วก็ ความสวยที่หน้าตานั้นเป็นรองนะแล้วก็สวยที่จิตใจงามที่จิตใจนะคะเพื่อนๆและฝรั่งนั้นชอบความเป็นธรรมชาติมากที่สุดเลยนะอ่านี่ที่หน่อยบอกที่ที่ฝรั่งถามฝรั่งทุกคนเลยอ่ะเขาจะชอบความเป็นธรรมชาตินะเขาชอบผู้หญิงไทยก็ก็เพราะผู้หญิงไทยเป็นคนไทยอ่ะเขาชอบที่คุณคือคุณน่ะเขาชอบที่คุณมีผมดำอ่ะเมื่อก่อนหน่อยผมยาวนะคะหน่อยไปพักร้อนมาหน่อยไปตัดผมที่เมืองไทยแล้วก็ชอบที่ผิวสีน้ำตาลของคุณไม่ต้องไปหาครีมหน้าขาวพอก ฟอกขาวให้มันขาวเขาชอบที่คุณคือคุณค่ะแล้วก็จิตใจก็สำคัญความขยันก็สำคัญฝรั่งชอบหมดนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนั่นแหละคือสาเหตุว่าทำไมเมียฝรั่งต้องทำงานก็คือเป็นการเพิ่มคุณค่าให้ตัวคุณนั่นเองนะคะเราจะได้เป็นผู้หญิงเกรดพรีเมียมเรามีคุณค่าเราก็จะเจอผู้ชายที่เกรดพรีเมียมมีคุณค่าเช่นเดียวกันเราเป็นคนแบบไหนนะคะเพื่อนๆเราก็จะดึงดูดคนแบบนั้นมาหาเราค่ะเราเป็นคนที่แบบมีจิตใจเมตตาอารีเราก็จะเจอผู้ชายที่มีมีจิตใจเมตตาอารีเราเป็นคนที่จิตใจกว้างนะคะอ่อนน้อมถ่อมตนเราก็ไปเจอผู้ชายใจกว้างอ่อนน้อมถ่อมตนเช่นเดียวกันค่ะเราเป็นคนแบบไหนเราเจอแบบนั้นนะคะเพราะว่าถ้าคนเราถ้ามีอะไรที่แตกต่างกันถ้าความคิดมันไม่เหมือนกันนะคะที่เขาพูดว่าศีลไม่เสมอกันอ่ะมันก็จะไปด้วยกันไม่ได้นะคะ หรือในสมัยนี้เขาจะพูดว่าเออเคมีมันเข้ากันเราเราก็จะเจอคนที่คล้ายๆเรามาหาเรานั่นเองนะคะเราก็จะดึงดูดแบบนั้นมาหาเราค่ะนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะคิดจะจบก็จบเลยนะคะก็ทำงานดีนะคะไม่ทำงานก็ดีถ้าคุณสบายแล้วคุณไม่มีปัญหาเรื่องเงินนะคะแต่ว่าสำหรับหน่อยถึงแม้จะไม่มีปัญหาเรื่องเงินแต่หน่อยก็ชอบทำงานนะคะเพื่อนๆทำงานดีที่สุดนะคะได้ตังค์ด้วยนะคะยิ่งไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายอะไรเลยทำมานี่เก็บอย่างเดียวเลยค่ะคลิปนี้นะคะก็ขอให้คอมเมนต์ด้วยถ้อยคำสุภาพนะคะ YouTube ไม่ส่งเสริมความแตกแยกนะคะเพื่อนๆแล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเจ้าของช่องคือหน่อยเองนะคะก็ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าความคิดนี้ไม่ตรงกับความคิดของใครก็ไม่เป็นไรนะคะก็คอมเมนต์มาได้นะคะแต่ไม่ต้องคอมเมนต์ด้วยถ้อยคำรุนแรงนะหน่อยเศร้านะคะเพื่อนๆคลิปนี้สวัสดีค่ะ